สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย กรุงเทพมหานคร เสนอ โครงการประชาสัมพันธ์รณรงค์ป้องกันภัยพิบัติในชุมชน
เชี่ยวชาญกู้ภัยรวมพลังร่วมแรงใจ
ระวังระวังหลุมหลุมหลุม
โอ้โหแปะ
อะไร
ย้ายร้านมาอยู่นี่ก็ไม่บอกปล่อยให้ขับหาตั้งนาน
โอ้โหร้านเก่าว่าปิดซ่อมมันไม่ค่อยปลอดภัยว่าแต่ว่าอะไรอยู่ไปไหน
พี่ฤทธิ์น่ะเหรอกลับบ้านนอกไปทำนาขุดยงขุดแย่อะไรกินแล้วล่ะป่านเนี้ยนี่ก็เลยให้ผมเนี่ยมาขับวินแทน
มันไม่กินข้าวมันกินแย่แล้วแล้วเรื่องนี้จะกินอะไร
กาแฟร้อนแก้วนึง
กาแฟร้อน
เอาร้อนๆนะ
ได้เดี๋ยวว่าจะเปิดแก๊สให้แรงๆเลย
ดีมาก
กาแฟนี่จะได้ร้อนเร็วๆขึ้น นี่แน่ แบบว้าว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 แก๊สบังรั่วบังรั่ว
แก๊สรั่ว
ลอยลอย
ทำไงดีวะ ตัวนี้นี่ ติดไว้ติดไว้
เอาทุกคนครับใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับเอาแปะขอผ้าเปียกน้ำหนึ่งผืน อะไรเนี่ย โอ้โห
อยู่ไหมครับ
เล่นอะไรกันครับแปะฮะทำไมแก๊สมันพุ่งขนาดนี้ครับ
อาลูกอีจะกินกาแฟร้อนๆครับที่บอกว่าร้อนๆก็เลยเปิดแก๊สไม่มันสุกเลยแล้วก็มันก็พุ่งอย่างเงี้ย
อย่างนี้มันไม่เกี่ยวกับแก๊สแรงหรือไม่แรงหรอกอาแปะมันเกี่ยวกับวาล์วแก๊สหรือไม่ก็ข้อต่อสายแก๊สของอาแปะนี่แหละมันชำรุด
ทุกคนครับถ้าเกิดเหตุการณ์แก๊สรั่วอย่างนี้นะครับวิธีการขั้นต้นเลยเราต้องปิดวาล์วถังแก๊สให้สนิทโดยใช้ผ้าเปียกน้ำคลุมนะครับอันดับที่2รีบเอาถังแก๊สออกไปตั้งในที่โล่งแจ้งทันทีและที่สำคัญบริเวณนั้นอย่าก่อให้เกิดประกายไฟโดยเด็ดขาด
อุ้ยคุณภูมิมาช่วยก้อยได้ทันเวลาพอดีเลยอะค่ะ
พอดีเลยครับวันนี้บ่ายโมงตรงนะครับขอเชิญทุกๆคนเลยนะครับที่อยู่ที่นี่นะครับฝากไปบอกคนอื่นด้วยนะครับว่าเจอกันที่ลานกิจกรรมชุมชนปลอดภัยครับ ทุกคนครับ ทุกคนเห็นถังดับเพลิงที่อยู่ตรงหน้านี้แล้วใช่ไหมครับเขาเรียกกันว่าถังดับเพลิงมือถือครับทุกคนเห็นไหมครับว่าสัญลักษณ์และก็เครื่องหมายต่างๆบนถังดับเพลิงนี้มีใครเคยเห็นไหมครับ
ไม่เห็นค่ะ
อ๋อแล้วรู้ไหมครับว่ามันหมายความว่ายังไง
รู้ครับ
โอ้โหตบมือครับ
แต่ว่ารู้ไม่หมดครับ
อ้าว
รู้นิดเดียว
อ่ะไม่เป็นไรครับทุกคนครับวันนี้นะครับผมจะมาบอกนะครับว่าสัญลักษณ์ต่างๆบนนี้เนี่ยเขาหมายถึงประเภทของไฟต่างๆครับสัญลักษณ์ตัว A นะครับเป็นไฟที่เกิดจากเชื้อเพลิงประเภทยางไม้ผ้าหรือแม้แต่พลาสติกโดยทั่วไปครับวิธีการดับพวกนี้ง่ายมากเลยนะครับเราใช้น้ำธรรมดาก็ดับได้แล้วแต่ถ้าเกิดดับไม่ได้ก็ใช้ถังดับเพลิงประเภทนี้ดับได้ครับ
แล้ว B หมายความว่าไงครับ
อ๋อ B นะครับประเภทนี้นะครับเป็นไฟที่เกิดขึ้นจากเชื้อเพลิงประเภทของเหลวแล้วก็ก๊าซนะครับเช่นน้ำมันแอลกอฮอล์ทินเนอร์และสัญลักษณ์ตัวต่อไปนะครับคือตัว C ครับอันนี้เป็นไฟที่เกิดขึ้นจากปลั๊กไฟสายไฟอุปกรณ์ต่างๆในบ้านของเรานะครับวิธีการดับไฟประเภทนี้นะครับเราจะต้องใช้การตัดกระแสไฟและอีกหนึ่งตัวต่อมานะครับนั่นก็คือตัว D ครับอันนี้นะครับจะเป็นไฟที่เกิดขึ้นจากสารเคมีประเภทปุ๋ยยูเรียแมกนีเซียมวัตถุระเบิดเราต้องใช้สารเคมีในการดับเท่านั้นตัวสุดท้ายครับตัว K ครับอันนี้นะครับเป็นไฟที่เกิดขึ้นจากสารเคมีประเภทน้ำมันต่างๆที่เราใช้อยู่ในครัวนะครับ
เมื่อเรารู้ประเภทของไฟอย่างนี้แล้วเราก็ตัดไฟตั้งแต่ต้นลมใช่ไหมครับหัวหน้า
โอ้ใช่ครับวิธีการใช้เครื่องดับเพลิงตัวนี้นะครับมีด้วยกันทั้งหมดแค่4ขั้นตอนเท่านั้นเอง
ฮะแค่4ขั้นตอน
โอ้
ครับ
โอ้ยตกใจหมดเลย
ยอะไรอ่ะ มันจะตกใจอะไรกันหนาฮะโอ้ย
ดึง ปลด กด แล้วก็สาย ดึงสลักนะครับที่2คือการปลดสายนะครับของเครื่องดับเพลิงออกมาอันดับที่3คือการกดลงไปนะครับอันดับสุดท้ายนะครับนั่นก็คือการส่ายสายของเครื่องดับเพลิงอันนี้นะครับไปยังต้นเพลิงที่อยู่นะครับระยะประมาณ 2-4 เมตรเท่านั้นการใช้แค่นี้เองครับง่ายๆ
โอ้มันง่ายจริงๆด้วยนะคะเนี่ยแค่นี้เอง
การใช้อะไรทุกอย่างก็ตามนะครับขอให้ทุกคนนั้นมีสตินะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่สามารถที่จะควบคุมเพลิงได้ให้คิดถึงครับสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครครับโทรหาผมง่ายๆครับ199ครับ
199
อัคคีภัยสาธารณภัย
เชี่ยวชาญ
เรียกใช้
รวมพลังร่วมแรงใจปกป้องภัยให้ประชานี่คือนักผจญเพลิงเผชิญเหตุอย่างหาญกล้าแม้จะเหนื่อย
199